ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงาน การงานค่อนข้างโดดเด่น คุณมีโอกาสจะมีโชคมีลาภ จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ ช่วงนี้ใครที่คิดจะไปติดต่อสถาบันการเงินไปเรียนต่อนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จหลายๆคนจะไปติดต่อเรื่องงานโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ สร้างงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ไปนำเสนองานใหม่ มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ จะอยากจะไปเรียนต่อนะคะ ช่วงนี้อยากจะไปเรียนต่อ อยากจะไปเรียนอะไรใหม่ๆนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง ขับรถไปไหนระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ อย่าขับรถเร็ว อย่าใจร้อนนะคะ การงานมีคนคอยสนับสนุนและอุปถัมภ์มีผู้ใหญ่เห็นผลงานนะคะ ในช่วงนี้ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียว สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ แปดหนึ่งแปด นะคะ แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ